เก็บมะกรูดมะนาวหลังบ้าน เอามาทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทั้งมะนาวมะกรูดวันนี้เราใช้ 3 กิโลครับ แล้วนำมาต้ม เสร็จแล้วก็เอาไปกรองเอาแต่น้ำครับ
วัตถุดิบที่เราจะทำน้ำยาล้างจานวันนี้ครับ นี่ น้ำมะกรูดผสมกับมะนาวต้มมา 8 ลิตรครับ แล้วก็เราเตรียมน้ำเปล่าอีก 2 ลิตร วันนี้เราจะทำให้ได้ 10 ลิตรครับ ก็เกือบถึงกิโลครับเพราะว่า N70 ครับนี่สั่งซื้อกิโลหนึ่งแต่ผมไปชั่งดูไม่ถึงกิโลครับขาดประมาณ 40-50 กรัมครับ ผมก็เลยลดปริมาณน้ำปกติ N70 1 กิโล เกลือ 1 กิโล กับกรูดหรือน้ำมะนาว ปกติเราจะต้มจะได้ประมาณ 12 ลิตร วันนี้ก็ลดปริมาณครับให้เหลือแค่ 10 ลิตรครับ ก็คือทำเสร็จแล้วเราจะได้ 10 ลิตร ลดปริมาตรตาม N70 ครับ เพื่อให้ได้ เข้มข้นตามที่เราต้องการครับ นี่แหละคือวัตถุดิบครับ แล้วก็ไปชมกันต่อครับหลังที่เราใช้คนครับ ก็ใส่เกลือลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วย N70 ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปครับ นะครับ เอาให้หมดครับ เอาให้หมด นะครับ เสร็จแล้วก็คนครับ คนไปทางเดียวกันนะคนให้เข้ากันกับเกลือครับ เข้ากันแล้วเรา